เรียบร้อยโอเคเจอออร่าหมดเลย เป็น อะไรนะ ที่มีสิ่งด้วยฮะขอ ขอต่อยหน่อยทีหนึ่ง <laughs> ขออีกคนหนึ่งได้ปะ แหมเพื่อนเห็นข้อเด็ดนะผมติดล่องหนอยู่สวัสดีข้อเด็ด อีกคน <laughs> โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับฆาตกรพรีเนสุดเท่จากเกม Resident Evil นั่นเองโดยผมก็จะมาเล่นเซต perk สายมองออร่ากับ add-on ที่จะให้พรีเนเป็นคนไร้หัวใจที่เธอจากไปแบบไม่ยินดีกับเรื่องราวดีๆที่ผ่านมา ไม่มีเสียงหัวใจเมื่อเราทำลายซอมบี้เนาะถ้ามา combo กับ perk สายเปิดกรอบอีกก็จะเป็น jump scare ดีๆนั่นเองเออถ้ามันได้ใช้อะนะ add-on อันแรกก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้เนาะเมื่อทำลายซอมบี้หรือซอมบี้ถูกทำลายโดยเซอร์ ตัวเราจะติดสถานะตรวจไม่พบหรือไม่มีเสียงหัวใจเป็นเวลาสิบห้าวิเนาะก็ไม่มากเท่าไหร่ก็ต้องใช้คุ้มค่าหน่อยสิบห้าวิที่ไม่มีเสียงหัวใจอีกอันก็จะเป็น add-on ที่ลดเวลาการเกิดซอมบี้แล้วก็เพิ่มการกลายพันธุ์เมื่อใช้หนวดฟาดซอมบี้คือ add-on เนี้ยผมมองว่ามันน่าจะยัง bug อยู่ในเรื่องของการแปลไทยอ่ะ ดูดิฮะคืออันอื่นเขายังเป็นบอกเวลาเป็นวิบอกเวลาเป็นอะไรอ่ะแต่ add-on นี้คือบอกเป็นปานกลางอยู่เลย ก็น่าจะเป็นผลในการแปลผิดพลาดนั่นแหละในส่วนของ perk ก็ตามนี้เลยเนาะอันแรกก็จะเป็น Undying ที่จะเสียสละตัวเองเมื่อโทเทมไฟอะไรก็ตามโดนพังไปเนาะแล้วก็ที่ดีบีสิงเมื่อถอนโดนโทเทมนี้จะติดสถานะปลอดกำบังทุกคนเป็นเวลาหกสิบวินะ ก็ค่อนข้างนานเลยถึงนาทีเนี่ยอีกอันก็จะเป็น Hack Rune ที่ไม่เคยจะถ่วงเกมได้จริงๆสุดท้ายก็จะเป็นกรรมสนองของลุงปืนอะที่โทเทมไฟอะไรก็ตามโดนถอนไปอะจะเผยล่าทุกคนในแผนที่เป็นเวลาสิบห้าวินะก็มา combo กับ perk ที่เดวิดซิงหรือ add-on เราได้อยู่ถ้าเกิดมันได้ใช้อีกแล้วอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าดูในเกมดีกว่า Let's go ดู หมา Nemesis เซตนี้ก็ต้องคู่กับด่าน อาร์ พี ดี <laughs> คือผมไม่รู้มันเลอะเทอะแค่ไหนอะ แต่คิดว่าน่าจะพอได้อยู่ แล้วก็โอ้โหดูโทเทมไฟดิฮะเกิดแบบเกินกาดมาก มีอันนึงอะดีเกิดตรง บนห้องสมุดอะแล้วก็อีกอันนึงคือเกิดตรงหน้าประตูอะ คือถ้าเซอร์ไม่แบบ ไม่เดินไปจริงๆนี่คือไม่มีโอกาสเจอเลยมีคนถอดปะเนี่ยรู้สึกเหมือนมีคนเกิดหน้าประตูนะ ไม่ใช่ นี่ไงเจอรอย ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครเป็นใครไปดูตอนนี้มาเดี๋ยวออกมาทางนี้ปะเนี่ย รอยจางมากเลย โอเค นี่ปะเนี่ย ฝ่าแล้ว ก็ว่าทำไมรอยเท้าหาย มาตอนนี้ก็มันๆมาก่อน เดินมา ตอนนี้ได้หนวดฟาดได้แล้ว ดักมาออกทางไหน ดักอีกรอบนึง <laughs> มัน ด่านนี้มันจู้ยากอะไอ้เดี๋ยวเจอโอ้โหถอนโทเทมโคตรไวอะ เดินดักไป แล้วมาถอนเอาตอนที่ผมไล่เซอร์พอดีด้วยนะคนที่ ตีเล่นเป็นมากเลยนะเดี๋ยวทำไมเขาวิ่ง วิ่งฉีกโคมเหมือนกันนะ หลอกไฟมาเจ๊ เดี๋ยวหนอนสั้นอยู่ จะเห็น โอ้โหเสกทับเฮกรู้ผมได้อีก โคตรโหดอะ <laughs> ว่าจะมาเปิดกอเพลินๆให้ตาย อะไรวะเนี่ยโดนอีกหนึ่งเครื่องหลอมๆ แล้วก็ซอมบี้อยู่ชั้นบนนี่ตัวหนึ่ง มามีคนวิ่ง อ่าไปโคตรไกลเลย คิดว่าอ่า jump scare ที่น่าเล่นได้แหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคนนี้จะปล่อยตายอะไรวะน่าอยู่ดีก็จะปล่อยตายเฉยเลย เดี๋ยวมีคนกำลังจะแค่ไอเทมนั้นแน่นอนนะซอมบี้เดินไปอย่างนั้นอะ ไป เรียบร้อยเขาแคะไม่ได้ซอมบี้กวนเขาอยู่ มา โอเค พังตรงนี้ก่อน แล้วก็ หาดีสั้นจะแกมาคนนั้นปล่อยตายเองด้วยเห็นปะ ไม่เล่นเฉยเลยหวัดดีเพื่อนอยู่ดีมาเจอกันเฉยเลย <laughs> ตอนนี้ไม่น่าเป็นไปตามแผนแล้วก็เล่นขำๆมาแล้วกัน เฮ้ยโดนซอมบี้ตบปะน่ะตบได้ยังไง โอ้โห ปั่นไฟกันโคตรโหด นี่ขนาดเขาเหลือสามคนนั่นน่ะ ปั่นไฟกันแบบอภิมหา การรามกรมากอะ แป๊บๆคือแบบเหลือสามเครื่องแล้ว มา ตอนนี้เรายังเหลืออ่าอะไรนะ perk ที่ว่าถ้าเกิดโดน โดนถอนโทเทมไปอ่ะจะเห็นออร่า น่าจะพอได้อยู่ มีคนฉีดวัคซีนด้วยเนี่ยนี่ไงซอมบี้กำลัง บอกให้หมกมือ เซอร์อยู่ด้านล่างนะ ขึ้นลงด้านล่างไปละ โอเค น่าจะออกมานี่ไงเจอ คนนี้ใครเนี่ย ชัยหน้าปะ วิ่ง วิ่งเข้าจุกเด็กไปละ ไม่รู้ว่าเห็นหรอปะ แต่เขาเดินดิ่งแบบไม่ได้มองหลังเลยนะไม่น่าเห็นแหละ โอเคขั้นสามนาที หนวดยาวสามเมตร ว้า น่าจะพอได้อยู่ โอ้โหแล้วเขา จุกเด็กกันแล้วเนี่ย ตามว่ะ เจ๊ อันนี้คนที่หลอกไฟไม่ได้ โอเคก็ตามมันเพลินมาก่อนนะ ผมว่าโดนบนรอบนี้มาสักสามรอบได้อะ เพราะว่าจุกเด็กก็ยังอยู่ไอ้ออกมาทางนี้สวย โดนปั่นไฟอีกเครื่องปะเพราะมันมีอ่า ใช้หน้าอยู่คนหนึ่งอะที่ปั่นไฟแบบไม่สนโลกเลย โอ้โหจะแคะให้ได้เว้ยตัวทุ่มไฟเนี่ย มีคน เดินดักมาก่อน เอ๋ เราเปิดกรอบนะ เราเปิดกรอบนะ มีคนอยู่ไกลนะคนหนึ่งใช่ไหมนะ คนนั้นเหมือนเขาปั่นไฟไม่สนโลกกันแหละ โอเคเดี๋ยวค่อยตามไป คือที่มีสิ่งเรายังยังทำงานอยู่นะ รีบไปหาเขาดีกว่า แล้วก็ซอมบี้เราอยู่ข้างบนน่ะ ไม่รู้จะ จำสแกร์ได้ไหม ตอนนี้มีคนโยนเกมมันก็เลย ดูง่ายหมด อยู่ไงสวัสดีใช่น่ะที่มีสิ่งทำงานอยู่นะ ต่อยหน่อย เรียบร้อย <laughs> คือโจนาคนแรกก็โยนเกมอะเกมก็เลยตะวีไปทางผมหมดเลยอะ ไม่ใช่โจนาดิเป็นอะไรนะอดัมปะที่โยนเกมอะโจนาจะคลายมาเจอหลุมปะ <laughs> นี่ไงให้หลุมเกิดตรงนี้ โอเค ผมว่าผมไม่น่าหาโจนาเจอละปล่อยเขา แห้งไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็เดินสุ่มหาก่อนเผื่อแบบฟุกเจอนี่ไง คานมาเจอกันเฉยเลย อะไรวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็จบ แบบโคตรง่ายเพราะมันมีคนโยนเกมผมว่าถ้าเกิดอดัมคนแรกที่เขาจูเขาไม่โยนเกมนะผมบอกเลยตอนนี้น่าจะแบบ มีคนไปย่อๆหน้าประตูเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตีนี้เขาปั่นไฟกันโคตรโหดอะปั่นไฟแบบโหดเอาเรื่องมากอะคือไม่ทันได้ทำอะไรดีๆก็แบบ โทเทมไปแล้วเครื่องไปแล้วอย่างเงี้ยตีแบบคุณภาพที่หายเลยโอเค กดอีกตาก็ได้ตานี้ไม่มันนะ โอเค รอบนี้ล็อกด่านโรงพยาบาลแล้วก่อนเนาะ <laughs> คือเหรียญลงตำรวจ อาร์ พี จี ผมบายบายแล้วไม่เหลือแล้วสักอันเลยแล้วผมเกิดกลางแมปด้วยเนี่ย น่าจะเกิด เครื่องนี้แหละตรงทางขวานะก็เดินดิ่งมา ซอมบี้ก็ยังไม่เกิดด้วยนะ เออเจ๊เอ๋ แล้วก็โทเทมไฟไปเกิดตรงที่ เจอเกิดแบบ สองอันเลยอะสวัสดีคอเด็ดมาโล อยู่ตรงนี้ทำไม บนนะ บนนี่คิดดีๆนะแมทนี่ฟาดได้ อ่ะตอนนี้ก็ไล่คนไปก่อน เดี๋ยว หาซอมบี้ก่อนนะ ให้ติดจะนะ ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวไป ปั่นไปปะ เอ้ยออกมาแล้ว รู้ได้ไง ได้ยินเสียงเอ้าสวัสดี อยู่ดีก็มาเจอคอเด็ดเฉย <laughs> เขาได้ยินเสียงเท้าปะ เพราะเสียงเท้าตัวนี้มันดังมากนะ คือผมเคยเจอคนเล่นเนมิซิสสายนี้มาคนหนึ่งอะ คือ <laughs> จำสเกลผมไม่ได้เพราะว่าอะไรนะ มันมีเสียงเท้าแบบตึกตักตึกตักอยู่อะ โอเคไม่เป็นไรอะลงคนแรกได้ไวอยู่ แล้วก็โทเทมยังไม่ไปด้วยก็โอเคอยู่มีโทเทมมันดึงอยู่หน้าประตูอะภาวนาให้มันนี้เป็นแฮกรูแล้วกัน คือเกิดโอเคมากอะเรียบร้อยนี่ไง มีคน อยู่นี่คนหนึ่งสองคนเลยเนี่ย แหมเพื่อน โอเค จะตีซอมบี้ซอมบี้แบบเดินห่างผมไปเรื่อยๆอะ เดี๋ยว มันจะเป้าได้ได้ปะใจเย็นนะหนวด cooldown นานมากๆแหมเพื่อน เดี๋ยวหนวดสั้นอยู่ แค่ขั้นสองอะ <laughs> คือติดจะใส่แบบหนวดขั้นสามอะปัดดี คนที่เห็นหนวดทำไฟผมแล้ว มา ไหนต่อหลอกไฟมาเจ๊ อีคนนี้ ออกไปยัง น่าจะออกไปแล้วไปกัน จริงๆพอไล่สุดแต่เนี่ย แต่ช่างมันนะเรา ไปหาซอมบี้ที่รักเราดีกว่า ฟาดมา แล้วก็โทเทมไฟ จะพื้นโทเทมไฟเลยไล่หาคนก่อนนี่คนหนึ่งนี่คนนี่อีกตัวหนึ่ง ผมแข่งเขาตรงนี้ใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ นี่ไง มีคนปั่นอยู่ หวัดดีคอเลต คอเลตมอโลไม่เห็นไฟใช่ไหมล่ะไม่เห็นไฟก็คือไม่ต้องหลอกไฟนั่นแหละ เดี๋ยวได้ยินเสียงใครต๊อกแต๊กๆอยู่ข้างนี่แล้วเนี่ย เอา เอาวะเจอคนอื้อเลยอะตอนเนี้ย อ่า คนนี้เป็น เน็กโผล่มาโดดหน้าต่างกันเป็นสิ่งที่ดีนะ โอเค <laughs> ผมกำลังพยายามหาแบบ จังหวะแบบดึงหลังเท่ๆแต่ตัวนี้คือมัน jump scare ค่อนข้างยากอะเพราะมันมีเสียงเท้าแบบตึกตักตึกตักอยู่ แล้วก็เหมือนเขาหาเอ่ออะไรนะโทเทมกันไม่ค่อยเจอด้วยแหละ โอเคก็ฟาดซอมบี้ตัวนี้ก่อน แต่เราขั้นสามอะนะก็ไม่ต้องฟาดเราก็ต่อยธรรมดาเลยนะไวดี มา ใครจะไปไหนใครทำอะไร สิบห้าวินี่ไงมาช่วยก็ jump scare หน่อยดี เอ้ยไม่ คนนี้เขารู้ ได้ยินเสียงเท้าปะหูฟังระดับ gaming gear อะไรอย่างงี้ มา ตีหลอกโดดด้วยคนนี้โคตรเซียนโรงเรียนจีน มาหน่วยเราขั้นสามนะง้างไกลมากอะ ไอ้ว่ะคนที่โยกคมอะ ไอ้โหผมฟาดเร็วไปอะ หมาโยกไงอีก เป็นไหนที่ดีนะคนนี้ตายยากปะ ตายยาก ไม่มีตายยากเอ้ยมีโอ้โหเขาลองแล้วอะ เดี๋ยวไม่ได้ตรงนี้ฟาดไม่ได้ ตรงนี้ได้ โอเค โอเค ซูเนเมซิสก็เป็นตัวที่ anti-loop ได้โคตรดีตัวหนึ่งเลยนะแต่ถ้าเจอ safe zone นี่คือก็ ชิบหายตามเคยโอ้โหซอมบี้กองนี้สองตัว มา ไหนใครอยู่ไหนปั่นไฟอยู่ไหน คือตอนนี้พยายามแบบรอคนถอนเทมอยู่อะ จะได้หาจังหวะแบบ jump scare ได้หน่อย เดินเลาะไปตามเครื่องกัน สิบห้าวิมันก็ ไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นอะ อันนี้ปะ ไม่เงียบกริบเลย เหมือนตอนนี้เขาจะหาโทเทมไฟกันไม่เจอจริงๆแหละได้ยินเสียง เครื่องไกลๆเนี่ย ไม่ไม่ ผมต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง เขากำลังก็แกะโทเทมอยู่ไม่ใช่โทเทมเครื่องไฟอยู่เจ๊เอ๋ หวัดดีคอเด็ดโอ้โห วิ่งกับลมไม้โคตรเซียน ผมนึกว่าประตูอยู่ตรงเนี้ยนึกเข้าออกไม่ใช่ดินึกว่าเข้าประตูแล้วทุยลิ้นพันกันที่ไหนก็นึกว่าเข้าประตูแบบเพลินๆไปแล้วเดี๋ยวซอมบี้ กำลัง ผมโบกมืออยู่เดี๋ยวนี่ใครเนี่ย อ๋อคอเด็ดมาโลไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวจับสเกย์กัน มา ใครอยู่ไหนใครทำอะไร นี่ไงกำแมเป็นคนปั่นอยู่ เห็นตัวผมปะเจ๊นี่ไง <laughs> ที่นี้เขาแบบมองซ้ายมองขวากันตลอดอะ น่าจะยากอยู่ balance ปะเนี่ยวิ่งเข้าที่สูงอย่างงี้ เรียบร้อยโอเคเจอออร่าหมดเลย เป็น อะไรนะ ชิลิบิสิงด้วยฮะขอ ขอต่อยหน่อยทีหนึ่ง <laughs> ขออีกคนหนึ่งได้ปะ แหมเพื่อนเห็นข้อเด็ดนะผมติดล่องหนอยู่สวัสดีข้อเด็ด อีกคนหนึ่ง <laughs> คือถ้ามันได้ใช้อ่ะมันจะปั่นมากอะเมื่อกี้ผมต่อยใครล้มนะ มิเคล่าป่ะ แต่ที่นี่เป็นสิ่งทำงานอยู่เนี่ย มาผมต้องรีบจำตะเกให้ได้ก่อนแต่เครื่องห้าเครื่องมันนานมากเลยเนี่ย เอาสวัสดี มาเพื่อนคนนี้ไม่มีตายยาก เพราะว่าเขาไม่ได้เจ็บยังไงล่ะเดินต่อยธรรมดามาก่อน หมาได้ใช้ช่วงกลางเกมเฉยเลย โคตรปั่นอะ นี่ไงเมคลุกขึ้นมาแล้ว ลุกขึ้นมาไวมากอะ มาคนนี้แตะเพื่อนไปแล้วป่ะเมื่อกี้เหมือนเขา โอ้โหแต่ยาก ทำไม ปิงผมดีขนาดนั้นเลยอะผมรู้สึกเหมือนผมตีรุตายากใครไปไม่ได้เลยอะ <laughs> เป็นน่าซื้อเน็ตแบบ ไม่พูดดีกว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผม เอาเดินติดเหรอโอ้ไม่ใช่ขวดไม่ได้เดินติด ผมก็โลกตีอยู่นะไม่ได้ดูเลยเลย คนปะชิค ผมว่าไอเทมขวดของกล่องพยาบาลเนี่ยมันเป็นไอเทมที่ผมว่าโกงมากอันหนึ่งเลยนะ คือมันเล่นได้อีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาไม่ ไม่ได้ติดเชื้อเนี่ย มันเหมือนมี Borrowed Time เวอร์ชันแบบ พกพาไหนได้ตลอดเวลา คริสตายแล้วปะจำไม่ได้ ปาบเรียบร้อย <laughs> โอเคตอนนี้ก็ค่อนข้างมันอะค่อนข้างมันกว่าตาเมื่อกี้เยอะมากอะตาเมื่อกี้มีคนโยนเกมคือแบบโคตรเซ็งอะ อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็โยนเกมเฉย นี่ปั่นปะไม่สิบห้าวิอะใช้ให้คุ้มหน่อย อันนี้ปะ เจ๊ นี่ไงมีรอยเท้านะ เอาฉีดวัคซีนนะ วัคซีนซีโนแวคหรือเปล่าแหม โอเคหน้าต่าง โอเคฟาดทันอยู่ เป็นไงโทเทมไปแล้ว มีคนอยู่ใกล้ด้วยน่ะไปก่อนนะเห็นออร่าหมดเลยสามคน เขาถอนโดน อะไรนะ กำสนองวะ เดี๋ยวนะมีคน มีคนยืนเลยตรงนี้เนี่ย quest ปะวัดนี้มิเคลาลีด <laughs> โอเคตอนนี้ค่อย jump scare ง่ายหน่อย มา ลูกนี้ล็อกได้นี่ไม่แต่แรกแหละ แต่เครื่องห้าเครื่องมันนานมากอ่ะ อันนี้ balance ไม่ค่อยที่สูงเดียวเลย โอเค ตรงนี้เป็น safe zone ผมฟาดไม่ได้ ฟาดไม่ได้โอ้โหงานหนวดช้าไปฮะ คือเมื่อกี้วัดใจว่าเขาจะพับไม้หรือเปล่าเงี้ย เดี๋ยวคนนี้ไม่ติดเชื้อ ตัวนี้เป็นไม้หน้าต่างนี่ฟาดได้ เป็น balance นะเพื่อน balance นะ โอเค ตอนนี้ผมไม่มีอะไรมองออร่าแล้วก็ตามมีตามเกิดแล้วกันแต่ก็สนุกมากแล้วตอนนี้ ได้ใช้ช่วงกลางเกมแบบโคตรมันอะ เดี๋ยวคนนี้ อ่าลอรี่ ลอรี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ตายป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ หมายขึ้น ทำไมไหม เอาว่ะคนที่วนต่อ โคตรเสียงเรียนจีน เดี๋ยวตายยาก โอเค มาเนมิซิสมาแล้วฟาดไม้แบบโคมๆเหมือนกัน โอเคผมตอนนี้ผมติดเล่นก่อนเนาะ จะได้แบบมันๆหน่อย มาเพื่อนขอฉีกไปทางนี้ กำลังฮิวอยู่เลย เพลินๆน่ะ แบบฮิวแบบเพลินๆน่ะ <laughs> เม็ดคนนี้ไม่ได้ติดเชื้อ ผมปล่อยเขานอนแห้งไปสักพักหนึ่งก็ดิ เดี๋ยวฟาดไปโดนฟาดเลย เมาเร็วเกินไป มาเพื่อน คนนี้จำไม่ได้ว่าเฟสอะไรอ่ะเพราะผมตีเขาโอ้โหหน้าต่างนี้ยังจะวนได้อยู่เลย โอเค คุณได้เฟสสองป่ะคนที่ตั้งชื่ออะไรเนี่ยมิสโซล่า ชื่ออย่างน่ารักเลยโอเคแขว้งกันเลยละกัน มาไหนใครอยู่ไหนอีกมาผมรู้สึกว่าเกมเริ่มยืดเยื้อแล้ว <laughs> ตัวเองจงใจยืดเยื้อรู้สึก <laughs> รู้สึกไปเองนะไม่งั้นนี่เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป เดี๋ยวขี้เกียจมานั่งตัดต่ออีก เอาหวาช่วยกันเพื่อนไหนใครอยู่ไหนเอาบทดีเมกโทมัส วัดดีเมกโทมัสโอเคปล่อยไปก่อน <laughs> ตอนแรกว่าจะบอกให้ตายไปทุกคนตอนนี้จะปล่อยก่อนอะไรวะเนี่ย วันนี้คนนี้ใครเนี่ย คนนี้วิ่งยาวเลย คิดว่าคนนี้เนี่ยฟังเสียงเท้าเอาอะ สวัสดี <laughs> อยู่ดีก็ผม <laughs> ผมเดินมาใช่ไหม มาคนนี้ตายนะเอาคนนี้ให้ตายเลย เอาว้าไม่ยอมล้มไม้ด้วยคนนี้เซียน อ่ะบดี โอเคน้องลอรี่ คนนี้ตายแล้วฮะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นซอมบี้กำลัง นี่ไงผมไม่โบกมืออยู่ตรงกลางแมปอะ ใครมานั่งฮิวอะไรหรือทำอะไรตรง กลางแมปวะเนี่ย เรียบร้อยตายไปอยู่คนหนึ่งนี่ไงซอมบี้กำลัง โบกให้โบกมืออยู่ปั่นอย่างนี้ปะแน่นอนอะ ต้องออกทางนี้นะเพราะว่าตรงนั้นมีซอมบี้อยู่นี่ไง แหมอ่านกี่แบบสามล้านเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันฟาดได้ โอเคผมแขวนนะให้เม็กเขาไปลุ้นหลุมเอา โอ้โห ผมเจอตำแหน่งคนสุดท้ายแล้วไปเลยได้ปะ โอ้ปั่นอยู่เครื่องคนละโลกผมเลยไม่ไปละนึกว่าเครื่องใกล้ๆนึกว่าเครื่องกลางแมปโอเค จังคนนี้เฟสสองยังไม่ตาย แหมผมจะ ลองหนใช้เวลาสิบห้าวิให้แบบเป็นคนไร้หัวใจสักสิบห้าวิแล้วกัน เอาคนนั้นปล่อยตาย ผมว่าเขาจะให้เม็กลุ้นหลุมแหละก็ โอเคตามนั้นถ้าเขาลงหลุมก็ถือเป็นโชคเขาแล้วกันตอนนี้ผมสนุกมากแล้ว ได้ใช้แบบ perk ได้ใช้อะไรตามแผนที่เราวางกันไว้ไอ้จีสวัสดีเม็กโทมัส ทำไมทำไมไม่เนียนต่อล่ะถ้าคือเขาเนียนอยู่ผมไม่รู้น่ะ โอเคมันทะลุได้ยังไงตรงเนี้ยโอเค <laughs> มาจบสักที ตอนที่ผมไม่ได้หวังเก็บสีด้วยนะคือ ให้ลงไปเลยอ่ะโอเคก็ตามนั้นนะเจอก็เจอ โคตรหนุกนี่ไงหลุมนี้ด้วยอะถ้าเกิดเขา ถ้าเกิดเขาเนียนมาที่ผมไม่รู้เลยเนี่ย ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมไม่เจอผมจะเดินเข้ากลางแมปต่ออีกรอบหนึ่งอะ เพื่อแบบเป็นหลุมที่เกิดตรงนั้นอะ โคตรมัน <laughs> คือไม่เคยเล่นในซีสไตล์นี้เลยสนุกอย่างนี้มาก่อนอะคือผมก็ไปฝืนเล่นมาก็ ก่อนหน้านี้ก็หลายเดือนอะแต่ก็ไม่เคยจะได้อย่างนี้เลยอะโอเคตอนนี้ก็สนุกมากเลยก็ จีผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと呼ぶから。